เอาละฮะกลับมาพบกันอีกครั้งครับวันนี้ผมก็กลับมารีวิวรถให้เพื่อนๆนั้นได้ดูกันอีกครั้งแล้วฮะ หลังจากที่แวบไปพักนิดนึงฮะเพื่อนๆให้น้องๆได้ทำงานกันนะครับผม กลับมาคราวนี้ฮะแน่นอนต้องมีสิ่งพิเศษแน่นอนครับ นี่คือรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่ GPX นะครับแบรนด์ไทยครับทำการส่งลงสู่ตลาดและส่งมาให้ผมนั้นทำการรีวิวครับ นี่คือ GPX POPZ 110 นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ารถคันนี้จะให้ประเด็นที่น่าสนใจแบบไหนบ้างครับเดี๋ยวตามไปชมกันครับผมไป GPX นะครับเป็นแบรนด์ไทยที่มีความชัดเจนในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ครับอย่างที่บอกว่าหลายครั้งเนี่ยที่ผมมารีวิวรถยี่ห้อนี้ฮะก็จะเห็นพัฒนาการทุกๆ ครั้งเลยครับแบรนด์นี้เขามีการเก็บข้อมูลนำไปพัฒนารถแต่ละรุ่นที่วางขายในประเทศไทยทุกๆ รุ่นเลยนะครับแล้วก็มีรถหลากหลายด้วยนะครับสำหรับโมเดลใหม่อย่าง GPX POP 110 คันนี้ฮะเป็นรถที่มีการปรับเปลี่ยนไปอย่างน่าสนใจทีเดียวครับและวันนี้ผมก็นำมันมาขับขี่ใช้งานทั่วไปมีการใช้ความเร็วเร่งแซงบ้างทำเวลาบ้างแล้วก็ขี่ในสภาพจราจรที่ติดขัดบ้างก็คละเคล้าหลากหลายกันไปทำให้ผมได้ 5 ประเด็นนะครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับ GPX POP 110 คันนี้มาฝากเพื่อนๆกันครับเดี๋ยวไปดูกันเลย ประเด็นแรกเลยก็คือเรื่องของหน้าตานั่นเองครับรถรุ่นนี้ฮะดีไซน์ด้วยการผสมผสานความเป็น modern นะครับเข้ากับความวินเทจในสไตล์ Moped นั่นเองครับป๊อป110 นั้นเป็นรถในสไตล์ Moped หรือรถครอบครัวที่คนไทยชอบเรียกกันนั่นเองครับหน้าตาเห็นแวบแรกเนี่ยจำได้เลยว่าเฮ้ยนั่นมันป๊อปนะสิ่งที่ GPX เขาทำมาเนี่ยมีหลายจุดเลยที่ผมชอบนะครับโดยเฉพาะเรื่องระบบไฟครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับไฟเลี้ยวนะครับไฟท้ายนะครับทุกจุดใช้ LED สว่างชัดสวยงามครับด้านอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นชุดบังลมเนี่ยทำออกมาได้อย่างกระทัดรัดนะครับให้สีครีมนะครับแล้วก็ตำแหน่งของที่วางพักเท้าเนี่ยมีการช่วยบังน้ำกระเด็นได้บางส่วนด้วยนะครับด้านหน้าที่เห็นสังเกตว่า GPX เขา ได้ดีไซน์ตัวตะแกรงด้านหน้าที่รองรับการติดตะกร้าสำหรับคนที่นำไปใช้งานแบบแม่บ้านซื้อกับข้าวนะครับติดตะกร้าเข้ามาก็รองรับได้เลยครับไปที่ด้านหลังครับจุดสำคัญที่เป็นเอกลักษณ์ของ GPX POPZ นะครับตัว 110 นี่ก็เหมือนกันครับก็คือตัวเบาะนั่นเองครับเบาะรุ่นนี้ฮะให้หนังสีน้ำตาลนะครับแล้วก็มีความยาวมากกว่าเดิมครับตัวเบาะของ GPX POPZ นะครับ110นะครับมีความพิเศษคือเป็นแบบ Flexi Seat นะครับก็คือตัวเบาะหลังเนี่ยสามารถถอดออกได้ครับด้วยการถอดน็อตด้านหลังออกไปนะครับสำหรับคนที่ขับขี่คนเดียวก็สามารถถอดเบาะออกได้อย่างสบายๆนะครับเรื่องดีไซน์ยังมีพวกสีสันที่สวยงามครับอย่างคันที่ผมขี่มานี้นะครับเป็นคันสีเขียวที่มีประกายมุกเรียกว่า British Green นะครับเป็นสีเขียวที่สวยงามนะครับสไตล์อังกฤษนั่นเองครับแล้วก็มีการใส่สติกเกอร์กับโลโก้ของ POPZ เอาไว้อย่างลงตัวสวยงามเรื่องหน้าตานี่ต้องบอกเลยว่าดูดีนะครับลงตัวสวยงามทีเดียวครับผมดีไซน์ยังมีเรื่องของตัวบังโซ่ที่ให้มาแบบเต็มเลยนะครับอันนี้ถือว่าเขาใส่ใจนะครับสิ่งที่สวยงามอีกจุดก็คือล้อแม็กนะครับล้อแม็กเนี่ยให้เป็นแม็กมาแล้วก็มียาง tubeless มาให้ด้วยครับส่วนสเปคยางก็ดูตามนี้เลยนะครับ มาถึงประเด็นที่ 2 ครับแน่นอนฮะคือเรื่องฟังก์ชันต่างๆครับจุดที่ GPX POPZ นะครับ110 ทำได้อย่างน่าสนใจก็คือมันเป็นรถครอบครัวหรือรถ Moped ที่ให้ไฟพาร์ทขอทางมาด้วยแล้วก็ยังมีไฟฉุกเฉินด้วยนะครับตรงนี้มีประโยชน์ที่ให้มานะครับผมว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับเรื่องฟังก์ชันยังมีเรื่องของหน้าจอครับหน้าจอเป็นแบบลูกผสมที่ให้ไฟ backlight ที่สวยงามนะครับสัญญาณต่างๆเห็นง่ายมากนะครับสเกลระดับน้ำมันต่างๆเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับชุดเกียร์ก็เป็นไฟ step ไปเลยจนถึง4ครับเห็นเลยว่าเราอยู่เกียร์ไหนนะครับชัดเจนนะครับสำหรับก้านกระจกนะครับเป็นกระจกที่ชุบโครเมียมนะครับก้านกลมๆมาตัวนี้มีการปรับที่ค่อนข้างแข็งเล็กน้อยครับแต่ว่าปรับแล้วก็จะอยู่ดีไม่เลื่อนง่ายๆนั่นเองครับยังมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ GPX POPZ 110 นะครับเขาใช้โซ่ที่เป็นโซ่ DID เป็น 428D นะครับเขาใส่ใจการดีไซน์ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ GPX POPZ 110 ครับไม่ได้มีสตาร์ทมืออย่างเดียวนะมีสตาร์ทเท้ามาให้ด้วยเวลาที่สตาร์ทมือเรามีปัญหาก็สามารถสวิตช์ไปใช้สตาร์ทเท้าได้เลยนั่นเองครับผมประเด็นที่3เนี่ยเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ POPZ เวอร์ชันแรกๆเนี่ยใช้ 125 cc ครับแต่มาเวอร์ชันนี้ GPX นั้นได้เปลี่ยนเครื่องมาใช้เครื่อง 110 cc นะครับเป็นเครื่องหัวฉีด GPX FI มาตรฐานไอเสียก็ผ่าน Euro 4ครับกำลังเครื่องยนต์นี้ถือว่าทำได้ตามมาตรฐานสเตอร์หน้า 15 สเตอร์หลัง 36 เนี่ยเป็นอัตราทดที่ใช้งานได้อย่างพอดีพอเหมาะสำหรับคนใช้งานทั่วๆไปนะครับก็คือต้นมีนะครับกลางใช้ได้นะครับปลายก็พอให้ไหลได้วันนี้ผมขี่มาเนี่ยเป็นการใช้งานจริงๆเป็นส่วนใหญ่ครับความเร็วที่ผมวิ่งมาในตอนปลายๆเนี่ยก็อยู่ที่ช่วง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้นะที่ผมวิ่งได้วันนี้เพราะรถมันเป็นรถ0โลด้วยนะครับแต่ยังไงก็ตามครับเรื่องของความเร็วปลายเนี่ยสำหรับรถขนาดเล็กแบบนี้นะน้ำหนักแค่100กิโลกรัมแบบนี้เพรียวๆเล็กๆแบบนี้เบาแบบนี้นะครับถ้าเกิดเราขี่เร็วเกินไปเนี่ยเจออะไรนิดเดียวนะบินได้เลยฮะเน้นความปลอดภัยดีกว่าขี่หล่อๆดีกว่าสำหรับรถสไตล์นี้นะสำหรับเรื่องอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงจากการขับขี่ใช้งานทั่วไปของผมวันนี้นะไปดูเลยครับ
ตอนนี้ผมก็ขี่ได้ประมาณ 56 กิโลเมตรนะครับ จะมาลองวัดอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงดูครับขาทั้งคู่ของ GPX POPZ นะครับ ก็ขึ้นง่ายมากครับ เบามากนะครับ น้อง 91 เต็ม เปิดเบาะก็แค่ง่ายๆแค่นี้ครับ ก็คือกุญแจเสียบข้างนะครับ บิดนิดนึง แล้วก็ยกเบาะขึ้นได้เลยครับ ถังน้ำมันก็อย่างที่บอกครับก็คือความจุ 4 ลิตรครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเติมกลับไปแล้วได้อัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่ครับ โอเคครับ เราก็เติมไป 0.6 ลิตรครับ ระยะทาง 56 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าได้อัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่ครับผม เมื่อกี้เติมน้ำมันไปครับ 0.67 ลิตรครับระยะทางที่วิ่งได้ก็อยู่ที่ประมาณ 56 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูว่าเราได้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเท่าไหร่ครับครึ่งทางวันนี้ 56 หาร 0.67 นะครับได้อยู่ที่ 83.58 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมอันนี้คือเป็นการใช้งานทั่วๆไปยังไม่ได้เดินทางออกทริปไกลๆมากๆแต่ว่าเป็นการใช้งานแบบคนเมืองทั่วไปครับก็คือไม่ได้บรรทุกของนะครับใช้งานในเมืองการจราจรติดขัดบ้างมีเร่งแซงบ้างนะครับแล้วก็มีช่วงที่ชุดลงสะพานอะไรบ้างถือว่าเป็นอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่น่าสนใจครับอย่างไรก็ตามผมฝากนิดนึงนะเรื่องอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยบางทีผมเนี่ยขี่เองได้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเท่านี้คนอื่นไปขี่อาจจะได้ต่างกันเพราะว่าเรื่องน้ำหนักตัวนะครับของผมที่มีน้ำหนักไม่เยอะแล้วบางคนเนี่ยคือเป็นคนที่อมคันเร่งชอบลากรอบลากเกียร์พวกนี้จะขี่แล้วกินน้ำมันนะครับส่วนคนที่ใช้คันเร่งเนียนๆเลือกช่วงเกียร์ที่เหมาะสมเนี่ยเรื่องอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็จะออกมาคล้ายๆที่ผมขี่ก็คือขี่เนียนๆคันเร่งเนียนๆครับไม่ต้องลากรอบลากเกียร์ก็ได้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในแบบใช้งานทั่วๆไปที่ผมขี่วันนี้ก็อยู่ที่เห็นเลยครับถือว่าประหยัดใช้ได้ทีเดียวครับผมเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับประเด็นที่ 4 มีเรื่องของฟังก์ชันนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับที่ผมก็ชื่นชอบเช่นเดียวกันครับอย่างแรกเลยต้องพูดถึงก็คือช่วงล่างนั่นเองครับโช้คหน้านั้นเป็น telescopic แบบปกตินะครับโช้คหลังนั้นเป็น coil spring คู่นะครับมีจุดน่าสนใจคือสามารถปรับระดับสปริงได้ 2 ระดับด้วยนะนี่เจ๋งเลยสำหรับคนที่มีคนซ้อนนะครับมีน้ำหนักบรรทุกประมาณหนึ่งก็สามารถปรับความแข็งสปริงขึ้นได้อีกขั้นหนึ่งเลยนะครับแค่โยกกันโยกตรงโช้คหลังขึ้นมาก็ได้เลยครับง่ายมากนะครับอีกจุดหนึ่งสำหรับ GPX POPZ 110 ครับก็คือเรื่องระบบเบรกนั่นเองครับ GPX POPZ 110 เบรกหน้านี่ให้ดิสเบรกมาเลยครับแล้วก็เป็นคาลิเปอร์แบบ2ลูกสูบเลยนะแล้วก็เบรกหลังนี่เป็นดรัมครับเบรกชุดนี้ฮะทำงานได้อย่างโอเคเลยครับวันนี้เวลาที่ใช้สัดส่วนการเบรกแบบหน้า 70 หลัง 30 เนี่ยก็ทำงานหยุดความเร็วได้อย่างโอเคน่าพอใจครับเรื่องระบบเบรกเนี่ย GPX เขาถือว่าจัดเต็มในราคารถที่ไม่ถึง 40,000 เนี่ย GPX ถือว่าเป็นรถที่ให้ระบบเบรกคุ้มค่ามากนะครับผมว่านะยังมีเรื่องยางครับยางชุดนี้กับขี่ใช้งานวันนี้เราเจอฝนตกช่วงแรกด้วยนะครับก็ไม่มีอาการเรื่องของการกลัวน้ำนะครับสำหรับทางแห้งก็ถือว่าใช้งานได้ปกติครับยางเดิมของ GPX POPZ 110 ก็โอเคแล้วนะถือว่าใช้งานได้ดีแล้วครับ มาถึงข้อสุดท้ายครับข้อที่ 5 ครับคือเรื่องของราคานั่นเองครับหน้าตาดีๆแบบนี้ฟังก์ชันโอเคแบบนี้ครับราคาจำหน่ายของ GPX POPZ 110 นั้นอยู่ที่ 39,500 บาทเท่านั้นครับสำหรับราคาในช่วงแนะนำครับสำหรับเรื่องสีสันนะครับนอกจากสีเขียว British Green ที่ผมนำมารีวิวเนี่ยยังมีอีกสีสีที่โดนใจเลยสวยงามทุกรุ่นเลยนะครับเพื่อนๆก็ไปเลือกชมกันได้ตัวเองเหมาะแบบแนวไหนครับช่วงแนะนำแบบนี้ GPX เขามีโปรพิเศษครับสามารถฟรีดาวน์ครับผ่อนเดือนละไม่เกิน 2,000 บาทนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่
1.85% นะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถไปขอรับโปรนี้ได้ที่ร้านผู้จำหน่าย GPX ทั่วประเทศกว่า 300 แห่งครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่าอ้าวแล้วจะรู้ได้ไงว่าร้านผู้จำหน่ายมีไหนบ้างครับนี่เลยฮะสแกน QR code ที่เราขึ้นให้ตรงหน้าจอได้เลยแล้วเข้าไปดูครับร้านผู้จำหน่าย GPX ใกล้บ้านท่านมีอยู่ตรงไหนบ้างเบอร์โทรยังไงบ้างอยู่ในนี้เลยครับตามไปดูได้เลยครับผมสุดท้ายนี้ครับ GPX POP 110 ครับเป็นรถครอบครัวสไตล์แฟชั่นนะครับมีความสวยงามนะครับดีไซน์สวยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนักเรียนสาวๆขี่ไปทำงานหนุ่มออฟฟิศหรือว่าพี่ๆ messenger ต่างๆเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ได้ทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยครับสำหรับคราวนี้ครับถือว่า GPX POP 110 ครับกับการขับขี่ในการรีวิวของผมวันนี้ก็จบลงอย่างสมบูรณ์ครับและก็มันเป็นรถ Moped ในสไตล์แฟชั่นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะโอเคกับมันเลยชอบนะถือว่าชอบเลยคันนี้นะครับสุดท้ายนี้ครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับหลายคนที่เข้ามาช่วยกันคอมเมนต์ในคลิปของเราแล้วก็ฝากช่วยกันติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแชร์คลิปของเราออกไปขอบคุณมากๆครับผมสำหรับความอนุเคราะห์ของเพื่อนๆนะครับคราวหน้านะครับเรายังมีรถรุ่นใหม่ๆที่รอนำมา full รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกไม่ว่าจะเป็นน้องแทนธรรมชาติครับน้องกันแล้วก็ผมเองครับยังมีรถรอคิวมาให้เพื่อนๆชมอีกเยอะเลยครับสำหรับคราวนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมไป
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。